ขณะนี้เราอยู่ที่ถ้ำเทียนเซินต้งแน่เทียนเซินต้ง เอ้ย มากับนักเรียนพาเด็กๆนักศึกษาของอาจารย์หนิงมา field trip นะฮะ แล้วก็เราก็เลยได้มาเที่ยวดู
โอ้ยไปกินไผ่อะมานี่
นั่นนี่ด้วย ระหว่างที่เดินเนี่ย เส้นทางค่อนข้างเยอะแยะมากมาย
我没有往哪走啊？
คนก็เยอะ
แม่นาง
คนเท่าไหร่ประมาณ
อันนี้เสด็จพี่
20 กว่าคน เกือบ 30 คนเหมือนกันนะ
走。
หนาวมาก อากาศที่นี่หนาวมาก ถ้าอย่างนี้ก็ขอหิมะกันเลยทีเดียว เป็นไงคนไทย
สบายดี หนาว หนาวโอ้ร้อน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 
ร้อนแหม ร้อน ร้อนบอกว่าไง
เยอะ
เย้
เยอะ
เย้
มันเยอะมากเลยวันนี้อ่ะ
หันโย หวังว่าทริปนี้จะมีอะไรอะไรให้ กลับไปเขียนกลับไปเล่าให้ฟังแน่นอนนะจ๊ะ